เฮ้ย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 จะกัดมือ เอาหมามาเลี้ยงใหม่สองตัว เอ้ย มันหนาวมันฮ้องหาแม่มัน นี่ ได้มาใหม่สองตัว เอาไว้เฝ้าเฮือน เฮ้ยอยู่เฉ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 ยอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ นี่ตัวนี้ตัวเถิก อืมนี่หมอบลง เอ๊ะมันพูดง่ายเว้ย นอนลงนอนลงนอนลง ไอ้ นี่หมอบลง เออนี่เอา นอนลงกัน นี่ นี่ อยู่เฉยหมอบลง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  บอกไม่ฟังเว้ย บอกไม่ฟังบอกไม่ฟังบอกไม่ฟัง